ผมก็เลยนั่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดาร์วินเขาไปยืนซ้ายก็ก็
ขวา
ดีนะว่านะโอเคอาจจะใช้จังหวะเปลืองแต่ว่าเขาสร้างเกมได้ไง
ดีนะผมชอบนะ ได้ได้พี่
ใช่ไหมคือเขากินตัวได้แล้วก็สามารถกดไม่ให้เบนไว้เนี่ย
ใช่
ขยับขึ้นมาเติมเกมรุกเลย
ใช่
อืม
ใจเนี่ยผม
นะฮะ
ใจเนี่ยผมยังอยากให้อยากให้เขาเล่นหน้าเป้านะแต่
อืม
อ่า
ว่า ถ้าเกิดมันเล่นแล้วมันยังมันมันความมั่นใจยังไม่มาเล่นซ้ายก่อนได้เพราะ
ใช่พี่
อืม
ซ้ายเนี่ยพอมันได้บอลเรื่อยๆได้กระชากหายกระชากหายได้เรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม
พอจะทำจังหวะให้เพื่อนได้มันก็มีความมั่นใจนะพี่เนาะ
มันมันมันสร้างความมั่นใจได้นะเออแล้วค่อยๆแบบกลับเข้าไปเนี่ยผมผมว่าซ้ายเนี่ยผมชอบ
แล้วแล้วถ้าใช้สูตรนี้ไปเรื่อยๆนะฮะขวาเป็นนูอ่าขวาเป็นดีอาร์ซ้ายเป็นนูนเยสหน้าเป้าก็อาจจะใช้โชต้าเนี่ยผมบอก
ครับ ดีอาร์
ได้เลย
ให้เลยว่า โมซาลาห์ไม่ต้องกลับมาฮะ
อะไรอะไรพี่
โอ้โห
ไม่ต้องกลับมาครับ
เหมือนกลับมาเป็นตัวเลือกหน่อยกลับมาเป็น
ก็ยังขาดไม่ได้พี่
ไม่ต้องกลับมาฮะนี่เห็นไหมไม่มีโมซาลาห์ไม่มีปัญหา
ตัวเลือก นะ ไม่ได้เลยพี่
เออเห็นไหมไม่มีปัญหา
แต่เราก็มีดวงด้วยพี่เพราะเขาหม่งเข้าประตูตัวเอง
แล้วมีลูกหนึ่งนะ
ยังไงพี่
ไอ้ที่อาร์เซนอลเขาได้ฟรีคิกอะ
อ่ะ
แล้วเขาเปิดเข้ามา
ครับ
แล้วดาร์วินนูนเยสมงอะ
หมงสกัด
มงสกัดอะจริงๆอะเขาตั้งใจจะมงให้ตุงตะข่ายเลยนะเพราะว่า
เอาโอ้โห
เขาอยากจะทำประตูได้ไง
อ๋อ
ไม่สนแล้วว่าฝั่งไหน
เขาก็เขาก็กะว่าเคกแบบเต็มๆเลยให้ลูกแม่ง
เออเออ
กะสะบัดเลยนะพี่นะ
ให้ลูกแม่งแบบทะลุมือของอลิซงเบเกอร์ปรากฏขนาดจะหม่งเข้าประตูตัวเองอะมันยังหม่งออกเลย คิดดูดิ
คือตอนนั้นหน้ามืดแล้ว
เออเออ
อ๋อ
คืออยากได้ประตูมากกูกูฝั่งไหนแล้วไม่รู้แหละ
เอาอยากได้ประตูว่าอยากมีชื่อเป็นผู้ทำประตู ยังโมงออกเลยอ่ะ ก็ดูดิ
เนี่ย แต่พูดจริงๆนะ
เออ
มงมงออกเนี่ย
ฮะ ครับ
ทำไมมึงมงได้หวาดเสียวขนาดนั้นมันมงแบบ
ก็เขาจะหม่งเข้าไง
อ๋อคือตั้งใจมงให้เข้า
เออหม่งเข้าแล้วมันหลุดเสา
ด้วยสัญชาตญาณเขาพี่ด้วยสัญชาตญาณเขา
มันหลุดกรอบ